สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำบริการตัวหนึ่งนะครับ ที่ตอนนี้กำลังฮิตเลยนะครับ ก็คือบริการ stream นะครับ ก็คือถ่ายทอดสด ผ่านบนเว็บไซต์นะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยถ่ายทอดสดบน Facebook หรือว่าบน YouTube นะครับ แต่คราวนี้มันก็มีบางกรณีหรือบางงานเนี่ยที่เราต้องการถ่ายทอดสดผ่านบนเว็บไซต์นะครับ อย่างตัวอย่างที่ผมให้ดูเนี่ยนี่คือเว็บไซต์นะครับ อันนี้กำลังถ่ายทอดสดอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยกำลังถ่ายทอดสดอยู่เห็นไหม ก็จะมีตัวหนังสือวิ่งได้ มีอะไรได้นะครับ บางครั้งเนี่ยเราต้องการเป็นแบบ private ไม่ได้เป็นแบบ public เหมือน YouTube หรือแบบ Facebook นะครับ เราต้องการเอาไว้ stream ถ่ายทอดสดบนเว็บเพื่อจะสอนหนังสือ จะชื่อเพื่อประชุม เพื่อ อคุยกับลูกค้าอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะใช้ในการถ่ายทอดสดวิดีโอนะครับเราอาจจะมีวิดีโอนะครับ แล้วก็ถ่ายทอดสดวิดีโอไปนะครับ หรือว่าจะสอนแบบถ่ายทอดสด แบบคนขยับแบบนี้ก็ได้ครับเนี่ย อย่างตัวการ์ตูนเนี่ยก็คือตัวการ์ตูนของผมเองนะ นะผมสามารถแปลงคน จากผมเนี่ยกลายเป็นตัวการ์ตูนได้นะ คราวนี้มาดูดีกว่านะครับว่าทำได้ยังไงนะครับ ก็การถ่ายทอดสดเนี่ยผมจะใช้โปรแกรม โอ บี เอส นะครับในการถ่ายทอดสดนะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมเนี่ยตอนนี้กำลังถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์อยู่นะครับ ผ่านเว็บไซต์อยู่เลยนะ ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถติดต่อมาได้ตามข้างล่างคลิปนะครับ หรือว่าตามตัวหนังสือที่วิ่งอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะว่าถ่ายทอดสดจริงๆอยู่หรือเปล่านะครับสมมติว่าผมเห็นไหมตัวละครเนี่ยเห็นไหมขยับไปด้วยเนี่ยผมพูดอยู่เนี่ยอ่ะเอียงซ้ายเอียงขวา นะสมมติว่าผมเปลี่ยนตัวละครนะครับการ์ตูนมันอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ามันอยู่ตรงนี้ นี่ นะครับ ตัวนี้เป็น อ่าเป็นไฟล์มีเดียวิดีโอนะครับอ่า นี่ครับ เห็นไหมมีไฟล์วิดีโอวิดีโอมีตัวสื่ออยู่ตรงนี้ตัวคนอยู่นี้นะ ถ้าผมถ่ายทอดสดอยู่แสดงว่าวิดีโอที่ผมถ่ายทอดสดอยู่เนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนตำแหน่งไปตามที่ผมเปลี่ยนด้วย นะครับอ่าแต่คราวนี้เราไปดูที่เว็บนะครับ ว่าตำแหน่งเนี่ยที่ถ่ายทอดสดจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ อ่า เดี๋ยวคอยดูนะครับว่าตำแหน่งเห็นไหมครับตำแหน่งถูกเปลี่ยนแล้วเห็นไหมครับ นะเพราะว่าในการถ่ายทอดสดเนี่ยมันก็จะมี delay นิดนึงนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ เซิร์ฟเวอร์ที่ใช้เนี่ย ไม่มี จำกัด bandwidth นะครับ แต่จะจำกัดคนเข้าใช้งานนะครับ ไม่มีจำกัด bandwidth นะครับ เสียงภาพบอกเลยว่าชัดเจนนะครับ ระดับ Full เอช ดี นะครับ แต่ยังไม่ถึงระดับ สี่ เค แต่ผมว่าระดับ Full เอช ดี นี่ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับสำหรับในการใช้สอนหนังสือ หรือใช้แบบประชุมนะครับ stream ผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูเต็มๆเลยนะครับ เดี๋ยวกด Full Screen เต็ม เห็นไหมครับ ภาพวิดีโอเนี่ยชัด เห็นไหมครับ ภาพวิดีโอเนี่ยชัดเจนนะชัดเจน ตัวหนังสือก็ชัดเจน ชัดเจนหมดนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจบริการสตรีมมิ่งนะครับ ผ่านเว็บไซต์นะครับ โดยที่ยังไม่อยากจะผ่าน Facebook นะครับ หลายๆคนก็หานะครับ หาวิธีว่าเฮ้ยมันทำยังไงวะ มันทำแบบไหนทำยังไงครับ บอกเลยว่าที่นี่นะครับ เรามีบริการนะครับ ก็จะสอนนะครับวิธีการ config นะครับ วิธีการติดตั้งสอนใช้ stream โอ บี เอส นะครับ ไม่ยากนะครับ คนที่ไม่มีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำได้นะครับ ถ้าสนใจนะครับ บริการนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ